ภารกิจนี้เรามาทำอะไรล่า Alad V เหรอ
ยิง หรือดูก่อน อันนี้ภารกิจแรกป่ะนะไหม
อ๋อใช่ใช่ภารกิจแรก
ถ้าภารกิจแรก ทำอะไร ทำลายไข่นั่นบอกว่าไอ้ไข่บอกว่าหรือว่าอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ถึง
ทำ แฮกนี่ว่ะ
มาแฮกก่อน
เอาเธอเอา terminate
อืม
ถ้าถ้าอยู่ในมิติถ้าก็ถือ terminate ไม่ได้อีกโคตรเซ็งเลย
อืม
ไม่งั้นก็สบายไปแล้ว
มันก็โกงอะเด็กอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ก็ถือก่อนแล้วค่อยบัฟไง
ก็มันก็หล่นไง
หล่นด้วยเหรอ
เออมันจะหล่น
อ๋อแย่จัง ลืมใส่การ์ด ไอ้นี่มาเพิ่มความแรงให้กับปืน
เดี๋ยวเราเป็นคนถือเองแล้วกัน พวกนายยิงไป
เองขี้เกียจยิงใช่ไหมรู้
เออ ขี้เกียจยิง ก็กดเผื่อไว้ด้วยถ้าเกิดเจอตู้แล้ว เอาอยู่ข้างล่างเหรอ เอ้ยไม่อยากโดดไปไกลดิเออลงผิดช่อง
อุ้ยโดนกระทืบ
เอ้าแล้วทำไมมันอยู่ข้างบนวะ ลงผิดชั้นชัวร์ เห็นไหมที่
อืมเผาให้หมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม เฮ้ยมาแฮกกันบ้างดิ
ผิดผิดทางผิดทาง ทางไหนวะ มันยังหลงทางอยู่
ไม่ใช่เดินอย่างเดียว
หลงหลงทางอยู่
เอื้อ
บอกไปช่วยพี่ไม้หน่อย
อ้าวล้มทั้งนั้น
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแหลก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 
ไม่
โอ้มาแล้วไอ้นี่
พี่ไม้ไปไกลวะเนี่ย
โอ้ยไกลไปเปล่า
อุ้ยหน้าเผา
หาไม่เจอเนี่ย ไม่ทันแน่เลย
อืออามี
อืมไม่ทัน
อ่าไม่เห็น
เราจะเฝ้ามองพวกเจ้า
บายบาย บายบาย
เออ ไปทางไหนวะ
ว้าว
รู้สึกเราจะทิ้งห่างกับไอ้จุดแรกนั่นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เอะไปจุดข้างหน้าก่อนแล้วกันเราขอไปดูข้างหลังกัน
เออแต่นี้ประตูคู่อะ
นั้นมาดูข้างหลังก่อน เพราะว่าทางนั้นมันก็เป็นทางกลับบ้านอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมา
อืมพวกไม่ไกลโคตร
ว่าแต่อันนี้มันอยู่ตรงไหนเอ้าชิบหาย
ล็อกต่อหน้าต่อตากูเลย
ทำกระจกออก
เผลอไปฟันโดนกระจก ไม่คิดว่าจะโดน มา
อืม วิ่ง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 
อยู่ไหนเอ่ย มันบอกอยู่ข้างบน เอ้าล่วง
ขึ้นลิฟต์แม่งเลย
นะไม่รอเพื่อน
ปลอดภัยสุด
เอ้า โดดล่วงแล้ว
เอ้าแล้วมันขึ้นหรือลง ชั้นไหนวะก็นึงสับสน
เอ้า ยังอยู่ โอ้ ทำได้ไง
เอ้ยอื้อหือไม่ไม่ถึงอีกเอา อืม
ขึ้นลิฟต์เหอะ
โอ้
อืม
แล้วมันก็ชี้ลงข้างล่างส่วนไหนวะ
นี่ไง โอ้ย ไอ้นี่อยู่ในมิติ
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันไป
มันบอกอยู่ข้างบน
มันก็ยิงเราไม่โดน อ๋อเส้นกลางอยู่นี่เองโอ้
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วกำลังเดินไปเลย โอ้อินเฟสมาจากไหนวะ
อะไรอะทำอะไรไม่ได้ หืม
อินเฟสมา
ใช่ไง อ้าว เจออินเฟสซะงั้น โห อดบวกเลย สวัสดีเพื่อน
โอ้โหนี่ไม่แค่จุดเริ่มต้นของเราเลยเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะหาย โอ้โห
บอกไว้ก่อนแล้วว่าไกลเหี้ย ตอนแฮกต้องเอาตัวเองไปอยู่ในมิติก่อนจะได้ไม่เป็นไร
ดีนะ อยู่ในมิติแฮกได้
อืม โหแม่งตีใหญ่เลย
บาตอนโหดมาเอะ ใส่ได้ปะ
ก็ไม่ค่อยโหดอ่ะ
ยิงเป็นยังไง
ก็รัวดีเออก็เอ้ยไม่ค่อยรัวหรอกเราต้องต้องใส่ไฟเลท มันแทบไม่รัวเลย
อ่ากูอยากหาปืนอื่นเล่นนอกจากบอตโต้เบื่อ
ก็กลปกติอ่ะ
อืม
มันโหดแต่เบื่อ
มันโหดเกินไปอันนั้นแหละ
อืม
โหดแต่กูเบื่อละกูเล่นมา
ปืนกงเล่นไปนานๆเดี๋ยวก็เบื่อ
ว่าไปอันต่อไปเลยกำลังวิ่งกลับไป อันเลือดอะไรวะออริจิน
อือหือ
ออริจินสีอะไรวะ
สีฟ้า
อย่างน้อยก็ยังดี
เดี๋ยวไปล่า
ขึ้นลง เอาหมดอ่ะวันคืนนี้ ยังไงก็เล่นได้แล้ว ก็เป็น
เฮ้ยไกลจัง
ไกลดีไหม อันนี้ดูจอใครเนี่ย
อืม ชงแวบ
ว่าติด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 
อือหือเฟส ระเบิดให้หมด เกิดเป็นโกโก้ครันช์
คู่อีกแล้วเพื่อน เอ้ยคู่เหลือเดียวเหรอ
ประตูแฮก
ประตูแฮกเหรอ
<laughs>
บางทีไม่ได้มองไงไม่ได้เล่นแบบนี้นานไง เอ้าเลย
โอ้
ไม่ถ้าเกิดว่าประตูมันโดนแฮ็กอะมันก็จะเป็นสีเหลืองนะแต่นี้บางทีมันไม่เป็น
เออบางทีก็งงไงดูไม่ค่อยออก ไม่ค่อยได้เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆเอ้ยเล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 ย เอื้อหน้าขมำ
อืม อือหือระเบิด กลับบ้านแล้วเข้า
แล้วเดินกลับ ต่อไปก็จะเจอ เอ็นเฟส เล่นแล้วเล่นด่านนั้นยาวจนกว่ากิจกรรมมันครบอะ
อืม
แต่ก่อนกิจกรรมครบไปอันเลิศก่อนอันเลิศมันมีเวลาจำกัด
อือฮึ ตามนั้น
กิจกรรมนั้นลงสามสิบนาทีก็ได้เห็นมันบอก
ไม่ใช่ไง
ไม่ค่อยลงพรุ่งนี้
เอาเอาที่มันง่ายๆก่อน
อืม กูจะเอาตัวใหม่กูไปเวล
เออพูดถึงกันในแนวมันไม่เห็นมีตัวใหม่ออกมาบ้างเลย
เออล่าสุดก็พามหนอน
อืม แล้วก็แค่นั้นเลย
หนอนทอง คิดความสามารถไม่ออกไง
อืมฮึ
มันทำส้นตีนอะไรดีวะ
เออ ก็มีแต่ตัวดูได้เรื่อง
ก็ทำเป็นหุ่น
เดี๋ยวแต่งสิอืมโห
ทำเป็นหุ่นทิ้งทุ่นระเบิดก็ได้
บินขึ้นมาไกลเลยเว้ย
ความแรง อืม
เอ้ยอื้อหือนึกว่าจะไม่พ้น
โอ้ยิงไม่ถึง เซ็ง
อ่ะลงชั้นสองดีกว่ามา ดิบอยไปโดดชั้นไหน
มันอยู่ชั้นสองครับ
ผมชั้นสองแล้วโอเคจะได้ลงลิฟต์
เฮ้ยแมลงบินผ่านหน้า
ไกลอยู่วะ
แมงเอกบินผ่านหน้า
แมงวัน
เร็วๆได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้า เปิดไฟรอเลย
โอ้โหเสียงนี้ไม่เอาครับเสียงนี้ไม่เอาไม่ยุ่งกับมัน ฮิตแม่งแรง
ใกล้ถึงแล้ว อืม แน่ ผ่านมาได้แบบงงๆ
วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย
หืม
วิ่งอย่างเดียว
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย